ไม่มีใครเล่นอีกาแล้วดู
มันก็มีแต่น้อยอ่ะมันไม่ค่อยเจอ
ไหนมันเล่นยาก
เออมันน้อยเกินแรง ม้าแรงสวิตอ่ะ ตอนที่เล่นไอ้นี่เนโกแพ้ชนะล้วนๆอ่ะพอมาเล่นตัวจริง แพ้เยอะมาก ได้เปลี่ยนกลับมาเล่นตัวเดิมดีกว่า
นี่คือ2 ชั่วโมงเต็มๆเลยใช่ไหมเราจะเล่นกัน
ใช่
เรียกว่าจะเล่นตัวนี้หรือว่า
ไม่ได้ก็เล่น2 ชั่วโมง
เจ๊วอน
ไม่ตาย
เจ๊วอนจัดงานการไม่ต้องทำ
ก็ทำดีวันนี้ก็แค่ไหนไม่พักกลางวันอยู่บ่ายโมงไม่ทำ
ยัง <laughs> ยังเหลืออีกชั่วโมงหนึ่ง
เออ
ห้องวีอยู่โบสถ์อยู่โรงงาน
ตื่นก่อน เอาลืมดูเลย
ตัวอะไรวะ
ตัวเล็กแม่งูแม่งูแม่
มันน่าจะอยู่ในโรงงานปะ
ไม่งูเหรอ
งู อยู่บ้านเล็ก
มาให้
แม่งูอยู่บ้านเล็ก
ไม่เจอผมแน่นอนผมอยู่ห้องใต้ดิน
มันน่าจะมาหาผม
เอาไปประตูพระจันทร์แล้ว
ไม่
ขอเข้าโรงงานนะว่า
อยู่กับอีฟไง
ไม่เข้าโรงงานใช่ไหม
ไม่เพราะมันอยู่ใกล้อ่ะเดี๋ยวมันต้องมาตรงนี้แหละถ้ามันไม่เอากูอ่ะมันต้องมาเดินตรงนี้แน่
ว้าย
ไปไหนไปไหน
ว้าย
เอา
อยู่กับอีฟอยู่กับอีฟ
ไม่อยู่โรงงานใช่ไหมพี่เดินออกนะ
ไม่เอาใช่ป่ะ
ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่รู้ไปไหน
ครับ
อยู่ประตูพระจันทร์เนี่ยยังยืนอยู่
หาพี่อะดิ
เอายังยืนอยู่ยังยืนอยู่เอาแม่หาอยู่
โรงงานกัน
โอ้ยกาจะขึ้นหัวแล้วครับ
ขึ้นมาก่อนก็ได้
ออกมา ออกมาได้แล้ว
มันเหมือนมันจะไม่มาทางนี้นะ
มันเอาแม่เดินหา
อยู่ที่เดิมยืนอยู่ที่เดิม
ยืนทำไมวะ อ๋อหมายถึงว่าลูกยังที่เดิมแต่แม่เดินไปแล้วมั้ง
เออไปคิดมากไปคิดมากบ้านเล็กคิดมาก เอาอยู่คิดมากแล้ว
ใครทำเครื่องระเบิด
กำลังจะมาอ้วนแล้ว
ตกใจหมดเลยพี่เล็กนี่
อยู่แทงอ้วนแล้ว อยู่กับผมแล้ว เนี่ย
โอ้
โอ้คืออะไร
โอ้คือบัตรอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย
แล้ว นี่แล้วพี่
ถอดรหัสก่อนเออไม่งั้นมันจะเสียเวลา
ตอนธรรมดา
ถอดอยู่ถอดอยู่ถอดอยู่ครับถอดอยู่
เฮ้ยมันเหมือนไม่ไล่เหรอไม่ออกแม่งูมาแล้วมาแล้วมา
จริงจังหวะแบบพับไม้ใส่หน้ามันได้อะเป่าหวีอาจจะทันกันนะเดี๋ยวอะ
ปูต้องไปปั่นแถวตรงกลางนะ
เฮ้ยเสียหมานะเนี่ย
ด่านนี้ไกลนะ
อ้าว โคโคทันเปล่า
ไม่ทันไม่ทันแม่งูอยู่นี่
เอฟล้มตรงไหนอะ
ถ้าโรงงานปั่นได้60กว่าแล้ว
ก่อนจะตามเอง
พี่หลิบค่ะซ้ำเครื่องประตูพระจันทร์
ไม่ใช่ให้พี่ช่วยก่อน
โอเคได้ปูได้
ว่ายังไงว่ายังไงพี่ช่วยก่อนก็ได้นะ
ประตูพระจันทร์
ไปช่วยเอง
จริงๆแล้วอะ อยู่ใกล้เลยเนี่ยอ๋อโอเคมา
ผมมาซ้ำเครื่องปูที่ประตูพระจันทร์
เดี๋ยวผมไปตามเครื่องเอฟ
เครื่องเร็ว
สองตัว
โอ้วันนี้เราเล่นมีระบบมากสุดยอด ขาดเครื่องหนึ่ง
ไปไกลๆมันเอาหมามา
ปั่นแทงก็ได้มั้ง
เก็บคำสาปกันยังอ่ะ
เก็บแล้ว
มีปูเก็บ
เดี๋ยวอุตส่าห์ปีน
เครื่องเดียว
เดี๋ยวไปช่วยเอง
เอาเครื่องไหนอะเครื่องกูจะช่วยเหรอ
ปูจะไหวเหรอ มีลูกติด
ถ้ากูช่วยกูต้องบล็อกแบบ บล็อกแบบ 3 ฮิตเลยนะบล็อก
ตา
ไม่ได้
เต็มเลยอะ แน่ใจนะกูจะช่วยใช่ป่ะ
ไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วย
เห็นปูนะ
กูไปล้างคำสาปนะ
ตกลงพี่หลิบช่วยใช่ป่ะ
มาเดี๋ยวพี่ช่วยเอง
โอเคงั้นผมปัดแล้วนะ
ถ้าตัวแดงไปหาปูปูให้มันตีเลยก็ได้นะตัวแดงปูอ่ะ
อ่าฮะ
โอ้โห
เอาไหมเนี่ย
เชี่ยแล้ว โอ้
พี่หลิบบล็อกตายนะ
บล็อกบล็อกบล็อกอยู่บล็อกอยู่
วิ่งวนตรงนี้
บล็อกยาวๆเลยอ่ะบล็อกยาวๆเลย จริงปูไปช่วยบล็อกด้วยก็ได้นะ
เนี่ยวิ่งตามอยู่
ตอนนี้เครื่อง 50% อ่ะ
โอ้ย โอเค
ติดแล้ว
วนนี่แหละ
เอาพี่เอาพี่
เอาพี่
F F ฉีก F ฉีก
มาถอดคำสาปถอดคำสาป
เฮ้ยมันมีตัวอยู่กับ F
อุ้ย
ทันไหมมิก กดหัวเลยกดหัวเลย
กดหัวกด
กดอยู่กดอยู่
มันอุ้มพี่อยู่
ต้องจุดป่ะ
โอ้ยเอาหมากัด
ต้องจุดนะเนี่ย
จุด
ต้องจุดจุดแล้วก็ออกกันไปอ่ะ
เตรียมแล้วเนี่ยจุดเลยป่ะ
เฮ้ยไม่ทันแล้ว
ไม่ได้อ่ะ
โอ้ my god โอ้
ดินแล้วนี่ว่า
บินแล้วนะบินแล้วบินแล้ว
ไม่ได้ว่ะกูมีตัวถามอยู่ด้วย
ใช่ยังไม่ได้ล้างออกมา
ต้องถอนให้ปูอ่ะไม่งั้นมันจะเห็นว่าปูล้ม
มันอยู่กับปูหน้าประตูเนี่ย
ประตูไหน
งั้นเอาไปหมดก็ได้วะประตูคริสต์มาส
ประตูคริสต์มาส
เออมันอยู่คริสต์มาสอยู่เอสไปประตูโน้นเหรอ
มันใช้หมามันใช้หมามันวาร์ปไม่ได้ไปเลย
เพิ่งถึงประตูเองนะ
มันใช้หมาพี่
อ่าวาร์ปแล้วเนี่ย
ดิ้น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 ไม่วาร์ปไม่วาร์ป
โอ้โหไม่วัด
เอ้าเปลี่ยนแล้วเหรอวะ
เต็มเต็มเลยครับ
ไม่มันเอาแม่วะไปปะ
เอาแม่วาร์ปไป
ลูกแม่วะไปเดี๋ยวลูกก็ต้องเดินตามหรือว่านี่คือลูกของตัวปูวะ
ยังยืนอยู่กับปูอยู่เลยเนี่ย
ผมเป็นลูกปูมั้งใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เอาไงดีวะ
แม่งเปิด
ก็ต้องดึงป่ะ
ก็ต้องดึงอะมั้ง
มันเฝ้ามันเฝ้าอ่ะ
ประตูไม่ได้ลูกมันยืนอยู่
ดึงอ่ะ
เอาแล้วมันห่างแล้วมันห่างแล้วเฮ้ยกลับมาว่ะ
เดี๋ยว
กำลังเปิดประตู
หายแล้วหัวใจหายแล้ว
60
เฮ้ยเอาจริงว่ะ
70 80 90 ประตูเปิดแล้ว
เออสวย
ไปเลยไปเลยเอ้า
อ้าว
อ้าว
เอ้า
อู้อู้
เอ้า
จริงๆมันเสมอแล้วตรงนี้แหละ
ช่างมัน
โอ้วันนี้มาแต่ดวงจริงด้วยว่ะ
กดผิดป่ะ
ไม่น่า
ไม่กดยอมแพ้มันต้องกดสองสามทีเลย
กด เต็ม